ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้แก่ไม้ไปเผาถ่านพี่น้อง เผาไสตูม เผาไสตูม ฮะ ไปเผาอยู่ไสหา FC เขาถาม เผาอยู่บ้านบ่ เผาอยู่บ้านเนาะ เผาอยู่บ้าน นี่ล่ะ ไปกับรถอีแต๊กพี่น้อง ไปรถอีแต๊กเด้พี่น้องนี่ สิเบิ่งฟืนทางหลังเด้อนี่ แพนกล้องให้เบิ่งเลย เป็นฟืนไม้ขามพี่น้อง ฟืนไม้ขาม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปกับรถอีแต๊กพี่น้อง ไปกับรถอีแต๊ก นี่ครับ นี่ครับ กำลังไป ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเด้อ เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนาตามบ้านพี่น้อง ข้างๆทาง รีวิวข้างทางพี่น้อง <coughs> เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ เป็นรีวิวข้างทาง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พี่น้อง ซับสไครบ์ใบมะกรูด บักนาว บักเวอร์นำ ครับ นี่ครับ ทางไปในบ้านเด้อพี่น้อง ไปพุ้นละ ไปทางบ้านเขืองใต้พุ้นละ <coughs> ฮอดบ้านกักพุ้นละพี่น้อง ฮอดบ้านฮอดสวนพุ้นละ ระยะทางก็ไปไกลหลายเติบ นี่พี่น้อง คือเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเนี่ย ฝนก็สิตก เพราะฝนมัน นี่ เบิ่งฟืนครับ เบิ่งฟืน วันนี้ไปตามถนนพี่น้อง ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ 2 วิ 2 นาทีแล้วครับ 2 นาทีแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ ผมก็เอาว่า สวัสดีครับ